ชื่อเรื่อง AIS 2026 เจ้าชายเหล็กแห่งท้องทะเล เปิดฉาก ดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแสงสีส้มทองสาดส่องลงบนผิวน้ำคลื่นซัดกระเซ็นอย่างทรงพลังกล้องค่อยๆ เคลื่อนไปยังเรือรบขนาดมหึมาลำหนึ่ง เสียงบรรยาย ด้วยน้ำเสียงเข้ม นี่ไม่ใช่แค่เรือ แต่มันคือสิ่งประดิษฐ์ของเหล็กไฟและปัญญา นี่คือ AIS 2026 เรือรบล้ำสมัยที่สุดในโลก จุดที่เทคโนโลยีพลังและการปกป้องรวมเป็นหนึ่งเดียว เสียงดนตรีเริ่มเร้าใจคลื่นแตกกระจายใต้เรือขณะแล่นด้วยความเร็วสูง ฉากที่ 1 แนะนำ AIS 2026 AIS 2026 ป้อมปราการลอยน้ำ ควบคุมด้วย AI ตลอด 24 ชั่วโมง มีเรดาร์เซ็นเซอร์และระบบเลเซอร์รอบทิศ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีควัน แต่มันแล่นฉีกทะเลเหมือนอสูรร้ายจากฟากฟ้า เสียงบรรยาย ในอดีตเรือรบต้องการกองเรือคุ้มกัน แต่ AIS 2026 คือกองเรือเดี่ยวที่ใครก็ไม่อาจต้าน กล้องพาเข้าสู่ภายในห้องควบคุมล้ำยุคเหมือนยานอวกาศ ฉากที่ 2 ภารกิจเริ่มต้น กัปตัน ลูกเรือทุกคนฟังให้ดีเรากำลังเข้าสู่เขตอันตราย นี่ไม่ใช่แค่ภารกิจปกป้องแต่มันคือศักดิ์ศรี เสียงบรรยาย AIS 2026 ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจลับ เป้าหมาย สกัดเรือดำน้ำติดอาวุธนิวเคลียร์ สนามรบ มหาสมุทรอาร์กติกอันเยือกเย็น ฉากที่ 3 พายุโหมกระหน่ำ ท้องฟ้ามืดลงลมแรงคลื่นสูงขึ้น เสียงบรรยาย ทะเลไม่สงบอีกต่อไป เหมือนมันรู้ว่าการทดสอบของ AIS 2026 กำลังจะเริ่ม ลูกเรือ กัปตัน เราเข้าสู่พายุคลื่นสูงเกิน 20 เมตร ระบบนำทางใช้ไม่ได้ กัปตัน นิ่งแต่แน่วแน่ AIS ถูกสร้างมาเพื่อการนี้มันจะสร้างเส้นทางของตัวเอง ฉากที่ 4 การโจมตีของศัตรู จู่ๆเรือดำน้ำปรากฏบนเรดาร์ missile ลูกแรกพุ่งมา เสียงบรรยาย ศัตรูรู้ว่า AIS 2026 คือป้อมเหล็ก แต่พวกมันลืมไป ป้อมนี้สามารถโจมตีเช่นกัน กัปตัน เตรียมระบบรบเปิดใช้ฝูงโดรนแฟลคอน โดรนทะยานขึ้นยิงสวนกลับท่ามกลางแสงพลุไฟกลางพายุ เสียงบรรยาย ทุกส่วนของ AIS 2026 ตั้งแต่ตัวเรือจนถึงระบบป้องกัน พร้อมสู้โดยไม่ถอย ฉากที่ 5 การเสียสละ missile ลูกหนึ่งหลุดการตรวจจับ พุ่งเข้าหาเรือ ลูกเรือ ถ้าผมเข้าไปเปลี่ยนระบบด้วยมือ เราอาจเบี่ยงทิศทางมันได้ แต่ผมอาจไม่รอดกลับมา กัปตัน เงียบก่อนพยักหน้า ภารกิจนี้จะถูกจารึกในนามของนาย ลูกเรือปฏิบัติการสำเร็จ missile เบี่ยงออกนอกเส้นทาง แต่เขาไม่กลับมา เสียงบรรยาย เศร้า AIS 2026 ชนะศึกนี้ แต่ชื่อของวีรบุรุษบางคนจะมีเพียงในใจพวกเรา ฉากที่ 6 ชัยชนะและการกลับสู่ฐาน เรือแล่นกลับอย่างสงบแสงอาทิตย์สาดส่องทะเลอีกครั้ง กัปตัน เขียนบันทึก เราทำได้มากกว่าป้องกัน เราส่งสารให้โลกเห็นว่าเมื่อมนุษย์รวมใจ ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ เสียงบรรยาย AIS 2026 ไม่ใช่แค่เรือรบ แต่มันคือคำสัญญา ว่าสายลมคลื่นหรือศัตรูใดก็ไม่อาจโค่นจิตใจที่แน่วแน่ได้ ฉากสุดท้าย กล้องถอยห่างจากเรือสู่ท้องฟ้า ฝูงโดรนกลับมาแสงรุ่งอรุณสาดแสง ตัวอักษรปรากฏบนหน้าจอ AIS 2026 ผู้พิทักษ์แห่งอนาคตเจ้าแห่งท้องทะเล เสียงเงียบลงเหลือเพียงเสียงคลื่นเบาๆ